โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมาทำการเขาเรียกว่าเชื่อมต่อตัวรีโมท เอฟ ที สี่ร้อย เข้ากับตัว R ยี่สิบสี่ นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการจูนกันว่าสินค้าตัว เอฟ ที สี่ร้อย เนี่ยจูนเข้ากับตัว R ยี่สิบสี่ เนี่ยมีวิธีการอย่างไรนะครับผมอย่างแรกนะครับผมเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าไอตัวสายเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าจะมีสายสีขาวสองสายสายสีเหลืองสองสายนะครับผม วิธีการเชื่อมต่อเนี่ยก็คือเราต้องเอาสายสีขาวก็คือ สายไฟเนี่ยคู่กับสายไฟนะครับผมแล้วก็สายสัญญาณคู่กับสายสัญญาณก็คือสายเส้นสายสีเหลืองนั่นเองนะครับผม
สีเหลืองเป็นสัญญา โอเค
วิธีการเชื่อมต่อมันอ่ะมันจะมีสัญลักษณ์ก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับผม ชี้อยู่นะครับผมเขียนอยู่นะครับผมให้เราเอาสายสีสีขาวน่ะไปข้างบนในตรงคำว่า ยี่สิบสี่ วี ครับผมแล้วก็เอาสายสัญญาณที่เป็นสีเหลืองเนี่ยเอาไว้ข้างล่าง
ง่ายคือจะมี คลิป มีล็อกของมันอยู่ ถ้าเกิดเราใส่อย่างเงี้ยไม่เข้า
อืมอันนี้คือจะถ้าลงล็อกปุ๊บคือโอเคเลยผ่าน
อ่า ใช่ ถ้าถ้าลงถ้าลงล็อกปุ๊บมันก็เข้า แต่ถ้าเกิดเราเสียบผิดฝั่งมันจะไม่เข้า เห็นไหม
อืมลงลองล็อกพอดี
ที สี่ร้อย ที่จะจูนเข้ากับ R ยี่สิบสี่ เวลาเราจะรีเซ็ตลูกรีโมทกับ ที เอฟ เอฟ ที สี่ร้อย กับ R ยี่สิบสี่ จะมีสวิตช์ pin อยู่ เราจะสังเกตได้ อ่า เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราแค่ dip switch ให้มันตรงกัน channel ตรงกัน อันนี้เบอร์หนึ่งใช่ไหมครับ เราก็ on เบอร์หนึ่ง ใช้ได้เลย สวิตช์ pin มีไว้สำหรับว่าสมมุติว่ามีประตูหลายๆตัว นะครับ สามารถ เลือก ฝั่ง อ่า channel แต่ละตัวไม่ตรงกันได้เพราะไม่งั้นถ้า channel มันตรงกันใช่ไหมเปิดตัวที่หนึ่ง
อืม ครับผม
ตัวที่สอง ตัวที่สามก็เปิดด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องมาเลือก
ครับผม
channel ที่ ที่ตัว receiver กับตัว เอฟ ที สี่ร้อย ให้ตรงกัน ที่ตัวสวิตช์ ก็จะมีอยู่
ครับผม
สี่ ฟังก์ชัน เรามีเปิดค้าง มี auto มีล็อก
ครับผม
กับคลายล็อก ไอ้ล็อกเนี่ยก็คือล็อกปุ่ม
ครับผม
เพื่อไม่ให้เปิด คลายล็อกก็คือล็อกปุ่ม นะครับ สมมุติว่ารีโมทอยู่ในกระเป๋านะครับ เราก็กดล็อกไฟที่โชว์สถานะเป็นสีส้ม
อืมไฟจะโชว์สีส้ม
อ่า แต่เราจะมองไม่เห็นล็อกฝาครอบมันปิดอยู่
ครับผม
นะครับ เราไม่สามารถกดได้แล้ว จนกว่าเราจะมา คลายล็อกนะครับ ที่ตัว D dock ตัว D นะปึ๊บ
อืม
เราก็สามารถใช้ได้ รีโมทก็สามารถใช้ได้ในระยะ ห้าถึงหก เมตร